เครื่องบินทิ้งระเบิดสเตลท์ B-2 ของสหรัฐอย่างน้อย 6 ลำ ได้รับการส่งไปยังฐานที่มั่นบนเกาะดิเอโกกาเซีย และขณะนี้กำลังเข้าร่วมปฏิบัติการรบกับกลุ่มฮูตีในเยเมน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 5 เมษายน 2568 ท่านผู้ฟังครับนับเป็นเวลาเกือบ 1 สัปดาห์แล้วนะครับหลังจากที่อเมริกานี่นะครับได้ย้ายฐานทัพเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์หนัก B-2 Spirit นะครับมาประจำการที่ฐานทัพอากาศดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนี่นะครับมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่ามี B-2 Spirit 6 ลำ และก็เครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศ นะครับ KC-135 อีก 6 ลำนะครับที่เรียงรายอยู่พร้อมกันในสนามบินซานดิเอโกเอเชียแห่งนี้ซึ่งการเดินทาง ครั้งนี้นะครับการนำทัพมาครั้งนี้เนี่ยครับแสดงให้เห็นนะครับว่าตอนนี้ เครื่องบิน B-2 Spirit ของอเมริกานั้นสามารถพร้อมปฏิบัติการได้ทุกเมื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ท่านผู้ฟังครับการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนซึ่งดูเหมือนว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในลักษณะแบบนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นท่ามกลางภัยคุกคามของสหรัฐที่มีต่อรัฐบาลกรุงเตหะรานนี่แหละครับที่มันมีเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันรวมถึงการโจมตีตัวแทนของอิหร่านก็คือกลุ่มฮูตีในเยเมนนี่นะครับที่มันเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันกองทัพอากาศมีเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน ทางยุทธศาสตร์หนักมีเพียง 20 ลำเท่านั้นซึ่งหมายความว่าปัจจุบันนี่แหละครับเครื่องบินทั้งหมด 30% มันนำถูกมากองในมหาสมุทรอินเดียเพื่อเมื่อพิจารณาถึง ความพร้อมรบบางส่วนของเครื่องบิน B-2 Spirit นี่นะครับมันก็พอจะมองออกนะครับว่าภารกิจในการปฏิบัติการแต่ละช่วงเวลานั้นอันเนื่องมาจากว่ามันต้องมีการบำรุงรักษารวมถึงปัจจัยอื่นๆนี่แหละครับนั่นหมายความว่าจำนวนเครื่องบินทิ้งระเบิดของกองทัพอากาศนั้นต้องส่งออกไปปฏิบัติการภารกิจจริงนั้นสูงกว่าปกติมากท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่นะครับขณะเดียวกันในเรื่องของ กองเรือบรรทุกเครื่องบินตอนนี้มันมีรายงานล่าสุดนะครับว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินจากแปซิฟิกนี่แหละครับซึ่งมาซ้อมรบกับญี่ปุ่นกับเกาหลีนี่ครับทางด้านทะเลญี่ปุ่นเนี่ยครับตอนนี้ได้เคลื่อนขบวนมุ่งหน้า ตรงยังไปยังตะวันออกนะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดนี่แหละครับมันนำด้วยหัวขบวนเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson CVN 70 ตอนนี้มันผ่านช่องแคบสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ฟังครับช่องแคบสิงคโปร์นั้น เป็นช่องแคบที่มีการจราจรหนาแน่นที่สุดในโลกในปัจจุบันซึ่งดูเหมือนตอนนี้มันผ่านช่วงเวลาที่น่ากังวลมากที่สุดนั่นก็คือผ่านช่องแคบสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนี่เลยครับมันก็จะไปรวมกับกองเรือบรรทุกเครื่องบินในตะวันออกกลางนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Henry Truman นี่แหละครับที่ตอนนี้ก็ขยายเวลาการประจำการออกไปและกำลังเป็นฐานทัพลอยน้ำให้เครื่องบินประจำการบนเรือนี่นะครับเปิดปฏิบัติการโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ท่านผู้ฟังครับคาดหมายว่าไม่เกิน1สัปดาห์ต่อจากนี้ไปนี่นะครับกองเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองนี่แหละครับก็จะมากองรวมกันในตะวันออกกลางพร้อมที่จะเปิดปฏิบัติการตามที่ได้รับมอบหมายขณะที่เจ้าหน้าที่อาวุโสของอิสราเอลนี่แหละครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาบอกว่าความพร้อมในการโจมตีอิหร่านร่วมกันระหว่างอิสราเอลและอเมริกาตอนนี้สามารถทำได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่ได้รับคำสั่งโจมตีทั้งนี้นี่นะครับอเมริกานั้นกำลังเสริมกำลังในภูมิภาคเพื่อเตรียมการโจมตีอิหร่านนอกเหนือจากเครื่องบิน B-2 แล้วนะครับมันก็ยังมีการเตรียมเครื่องบิน F-35 และก็เครื่องบิน A-10 ที่พร้อมจะปฏิบัติการได้อีกด้วยประธานาธิบดีทรัมป์นี่เลยครับได้ให้เวลาอิหร่านตัดสินใจเรื่องโครงการนิวเคลียร์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมในการเข้าร่วมการเจรจาขณะเดียวกันอิหร่านนั้นก็ยังส่งสัญญาณไม่ชัดเจนว่าจะเจรจาโดยตรงหรือจะผ่านตัวแทนบุคคลที่3ว่าจะปฏิบัติตามหรือไม่อย่างไรแม้ว่ายังไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์ข้างหน้านี่นะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ตอนนี้รู้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าบทบาทของเครื่องบิน B-2 ที่ประจำที่ฐานทัพเดียโกกาเซียนั้นไม่ได้มาเพื่อแสดงพลังกดดันอิหร่านเท่านั้นเพราะว่าปัจจุบันมันก็ได้ชิมลางทดสอบระบบโจมตีกลุ่มฮูตีก่อนไปพลางๆแล้วนะครับเพื่อซักซ้อมหาประสิทธิภาพของปฏิบัติการต่อไปท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เครื่องบิน B-2 นั้นถือว่าเป็นเครื่องบินของสหรัฐเพียงลำเดียวยี่ห้อเดียวนะครับที่ได้รับการรับรองให้ใช้งานระเบิดทำลายบังเกอร์ GBU 57B นี่เลยครับ Massive Ordnance นะครับ Penetrator หรือว่า MOP ขนาดบรรทุกน้ำหนัก 30,000 ปอนด์นะครับและการโจมตีกลุ่มฮูตีที่มีเครือข่าย สิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดินที่กว้างขวางนี่นะครับมันอาจจำเป็นต้องใช้ไอ้เจ้า MOP ตัวนี้ในการโจมตีโดยเครื่องบิน B-2 แต่ละลำเนี่ยนะครับมันสามารถบรรทุกอาวุธขนาดใหญ่เหล่านี้ได้2ลูกเท่านั้นเองท่านผู้ฟังครับสำหรับประวัติการใช้ GBU 57 ในกับกลุ่มนักรบฮูตีนี่นะครับมันเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อกลางเดือนตุลาคมปี 2024 สหรัฐใช้ B-2 Spirit นี่เลยครับบรรทุก GBU 57 ถล่มประตูทางเข้าคลังเก็บอาวุธของกลุ่มกบฏจนได้รับความเสียหายซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่นะครับมันเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง และในปัจจุบันแม้ว่าอเมริกานี่แหละครับจะมีการโจมตีกลุ่มฮูตีอย่างต่อเนื่องแต่กลุ่มฮูตีนี่ครับก็มีพิษสงพอสมควรเพราะว่ามันสามารถไปทำลายไปจัดการยิงโดน MQ-9 Reaper เนี่ยครับตกได้หลายลำในการโจมตีครั้งล่าสุดและก่อนหน้านี้ก็อีกหลายลำแม้ว่าระบบป้องกันทางอากาศของพวกเขานั้นจะยังอยู่ในระบบขั้นพื้นฐานแต่เขาก็ยังมีความสามารถและยังคงเป็นภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องท่านผู้ฟังครับการโจมตีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เกิดขึ้นจากการบินขึ้นจากกองเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลแดงนี่แหละครับเขาบอกว่าการสูญเสียเครื่องบินที่มีลูกเรือเหนือดินแดนที่กลุ่มฮูตียึดครองนั้นอาจเป็นปัญหาใหญ่และทำให้ชีวิตของคนอื่นๆที่นั้นต้องตกอยู่ในความเสี่ยงระหว่างปฏิบัติการการช่วยเหลือนี่คือสาเหตุที่ทำให้เห็นนะครับว่าเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเรือนั้นจึงใช้อาวุธยิงระยะไกลโดยเฉพาะ AGM 154 JSOW นี่แหละครับและก็ AGM 84K Slam ER นี่แหละครับเพื่อโจมตีเป้าหมายกลุ่มฮูตีบางเป้าหมายเรือรบของกองทัพเรือนั้นยังยิงขีปนาวุธโทมาฮอคนะครับด้วยเหตุนี้แหละครับความสามารถในการเจาะเกราะป้องกันทางอากาศของ B-2 ร่วมกับอาวุธที่มีจำนวนมหาศาลนี่แหละครับมันอาจจะทำให้สามารถโจมตีโดยตรงในระดับใหญ่แม้กระทั่งฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีที่ได้รับการป้องกันและเสริมกำลังอย่างดีที่สุด นั่นหมายความว่าอเมริกาเองก็ระมัดระวังเหมือนกันเพราะว่าพิษสงของกลุ่มฮูตีนั้นมันคาดเดาไม่ได้เพราะว่ามันก็อาจจะมีขีปนาวุธที่อเมริกานั้นอาจคาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นการโจมตีระยะไกลจึงเป็นการปลอดภัยที่สุดและถ้าเผื่อใช้สเตล B-2 นี่เลยครับแอบบินเข้าไปถล่มนี่เลยครับมันจะทำความเสียหายมากกว่าที่จะใช้เครื่องบินจากกองเรือบรรทุกเครื่องบินต่างๆเพราะว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยจากระบบป้องกันรวมถึงขีปนาวุธต่างๆของกลุ่มฮูตีนั้นที่ยังมีพิษสงอยู่อย่างมากในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ล่าสุดเมื่อ10กว่าชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยครับมันมีรายงานนะครับว่า B-2 Spirit นี่ครับได้เปิดปฏิบัติการขึ้นบินถล่มโจมตีกลุ่มกบฏฮูตีอีกครั้งโดยมีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่รายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยการโจมตีแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดแน่ชัดในการโจมตีว่าไอ้เจ้า B-2 นี่นะครับมันโจมตีด้วยระเบิดอะไรขึ้นบินกี่เที่ยวใช้อาวุธอะไรบ้างในการโจมตีขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับก็ได้ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอ แสดงให้เห็นการโจมตีของสหรัฐที่อาจทำให้กลุ่มนักรบฮูตีเนี่ยครับเสียชีวิตหลายคน โดยทรัมป์เขียนแนบข้อความว่ากลุ่มฮูตีรวมตัวกันเพื่อรอขอคำสั่งในการโจมตี รวมถึงมันมีรายงานนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการครั้งนี้สูงเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับหลังจากที่เปิดปฏิบัติการโจมตียังไม่ถึง 3 สัปดาห์ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเท่านั้นเอง รวมถึงมีรายงานนะครับว่านักวางแผนด้านการทหารของอินโดแพคคอมนี่เลยครับก็ออกมาแสดงความกังวลต่อปฏิบัติการทางทหารของเซนคอมนี่แหละครับมันอาจส่งผลกระทบเชิงลบต่อความพร้อมรบของกองทัพอเมริกาในแปซิฟิกเนื่องจากว่ามันมีการใช้ขีปนาวุธเป็นจำนวนมากเลยครับโดยเฉพาะขีปนาวุธอย่างเช่นจาร์ดซึมนี่แหละครับรวมถึงโทโมฮอคที่มีการใช้งานในปัจจุบันท่านฟังครับคาดหมายว่านะครับกลางเดือนเมษายนเป็นต้นไปนี่แหละครับอาจจะก่อนและหลังวันขอบคุณพระเจ้านี่แหละครับที่ทรัมป์นั้นอาจตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อสร้างผลงานสร้างพลังอำนาจให้กับตัวเขาเองหลังจากที่ถูกปูตินนี่แหละครับลูบคมลบเหลี่ยมแทบจะหมดเลยทีเดียวในปัจจุบันในเรื่องของการเจรจาเพื่อยุติสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละครับที่ตอนนี้มันยังหาจุดจบไม่เจอและอเมริกาตอนนี้กำลังถูกโดดเดี่ยวถูกทดสอบอย่างหนักอีกครั้งจากการขึ้นภาษีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้หลายประเทศทั่วโลกนี่แหละครับกำลังเตรียมการ ตอบโต้การขึ้นภาษีของอเมริกาเหมือนกันดูเหมือนว่าทรัมป์ตอนนี้จะเจอเรื่องสาหัสสากรรจ์หลายๆเรื่องเลยนะครับทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เขาไม่น่าทำแต่เขาก็ทำไปได้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ